ไม่อยากหยุด แค่วันอาทิตย์ อยากหยุด ทั้งชีวิต ไปกับเธอ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ สวยงามวันเสี่ยงโชคครับ อี พี ที่สามสิบเอ็ดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาททุกองค์ครับ สวยสวยงามงามเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยสวยเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆ เนียนๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาบางบางเบาๆครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่เลยครับ โรยแร่เพชรหน้าทั่งครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆพุนๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระเนื้อผงครับ พิมพ์วันทาครับ น่าจะเป็นวัดพับครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์อกวีครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ หลังยันลึลือครับ น่าจะเป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ สมุทรปราการครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับ ด้านหลังเป็นยันครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญเสมาครับ องค์พระปฐมเจดีย์ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกครับ เหรียญองค์พระปฐมเจดีย์ครับ จังหวัดนครปฐมครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ มีคราบ มีคราบกุเลยครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นรูปหล่อปั๊มครับ หลวงพ่อทบครับ วัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ น่าจะเป็นรุ่นโดดร่มครับ ลมไม่กลางครับ เมตตามหาอุดครับคงกระพันชาตรีครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับสมเด็จหลังยันอรหังครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่กวนอิมครับ เปียกทองคำครับ เหรียญพระโพธิสัตว์ครับ สวยงามครับพุทธศิลป์สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าๆแดงๆเลยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับมองแล้วสบายตาครับ ดูมีมิติครับลึกลับ น่าค้นหาครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมครับ พระราช ราชพิธี บรรจุ อุลังคธาตุ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ เหรียญเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หนึกหนึกนุ่มๆครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นเหรียญโบราณครับ ห่วงเชื่อมครับ หลังยันครับ สองสี่ ห้าเก้าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณครับหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สามร้อยบาทจัดไปเลยครับ เก่าไม่เก่าดูกรอบครับ แตกลายงาเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ สามร้อยบาทหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับเนื้อแน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์สกลนครครับปี สองพันห้าร้อยแปด ครับ รุ่นสี่ครับ หลังอักขระเลขยันต์ครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเก่าๆเลยครับสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีคราบลาลักษณ์ครับเก่าๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ น่าจะเป็นกระต่ายครับ กระต่ายแกะเก่าครับ แกะเก่าโบราณครับ กระต่ายหมายจันทร์ครับ พุทธศิลป์งดงามครับ แกะได้เหมือนจริงมากครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญพรหมสีหน้าครับ เหรียญรูปอาร์มครับหลังยันครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ กุบางกระทิงครับจังหวัดอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารเพียบเลยครับ สวยสวยมันมันเก่าเก่าค่ำค่ำแน่นแน่นเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ สมเด็จเก่าครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หลังยันยุ่งครับ เนื้อสำริดครับ เก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินครับ เนื้อมันมันเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลๆเลยครับ แน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่สิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ แวววับจับตาเลยครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ เก่าๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับ ถาดที่สองครับ สวยสวยจวดจวดยาวยาวไปเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ ชินราชอินโดจีนครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชนครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ เมตตามหาอุดครับ ค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นปั๊มครับ เหรียญปั๊มหลวงพ่อเงินครับ หลังยันครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ เนื้อกระไหลทองครับ รายการที่สามครับเป็นตะกรุดครับ ถักได้สวยงามมากครับ มีอั่วเลยครับด้านในครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อพิษครับ วัดคำมังครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สมเด็จบางนางหนาครับเข้าตำราครับ พิมพ์เข้าตรงครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อมันๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อสำริดครับ ด้านหลังอุดกิ่งครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับจานอักขระเลขยันต์ครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสุมกอครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นกำแพงเพชรครับ พระสุมกอกำแพงเพชรครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ แห้งๆเลยครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับ รายการที่แปดครับ เป็นปางนาคปกครับเนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ เป็นพระกุครับเก่าไม่ทราบที่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ สองสี่หกเก้าครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ เมืองกรุงเก่าครับ นคร พระนครศรีอยุธยาครับ รายการสุดท้ายครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ พระครูยานวิราชครับ พศสองพันห้าร้อยสามครับ หลังยันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าเช้าครับ วันหยุดพักผ่อนครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกมันได้เปล่าครับ ขอบคุณครับ